เพื่อนเก่ากับเพื่อนกันทั้งนั้น นิ้วนาวมาแล้วมาแล้ว คุณอัจจิมา สวัสดีคุณเดือนเพ็ญนะคะ สวัสดีประกวดร้องเพลงมานานปี ตกรอบหลายทีบ่มีท้อ ห่างย้ายไกลบ้านเนี่ยปัญหาเลยอ่ะ อืม แม่เหลืองแม่เหลืองไป add add เพื่อนยายๆไปกดติดตามเพื่อนยายๆนะคะ การมองเห็นที่ดีที่สุดก็คือการไลฟ์สดนะคะ ทุกคนนะการเข้าถึงดีที่สุดก็คือการไลฟ์สดนะคะ เราจะได้เพื่อนใหม่เพื่อนหน้าใหม่เหมือนเทวดาเปิดทางให้ ออกเทปเถื่อนี้อยู่แกรมมี่คุณเด้คุณยาย เดี๋ยวร้องเพลงให้ฟังแล้วไปแล้วนะทุกคนเรียกแม่ยุพินได้นะ แต่ชอบตัวเองเรียกเรียกเรียกนี่ เรียกยายยาวสวัสดีค่ะแม่ผ่องศรีกระทบกระแทกกระทั่งกระทั่งอะไรกันอย่างเงี้ย ยายยาวก็ฟังฟังดูเอ๊ะเป็นอะไรกันหรอเป็นอะไรกันมากหรือเปล่าเออ เหมือนกับแบบว่าไลค์กดคอมเมนต์ให้แม่แม่เขาด้วยนะลูกนะเนี่ยที่เข้ามาเนี่ยแม่อัจจิมาแม่ยุพินเนี่ยนะ แม่ชุติสลาพี่ปีอยู่ละ โปรไฟล์ไม่ขึ้นเลยขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะคุณกุ้งคนสวย bye bye ได้จ้ะเด้อลำลาแล้วจ้าห้าย่างห้าสิบหกเหมือนกันค่ะปีไก่ปีละกาเนาะ อืมขอบพระคุณค่ะ แวะส่งกำลังใจทางสแบบคุ้นเคยกันมากอ่ะจะจะจะส่งคอมเมนต์อะไรเข้ามาก็ได้อะไรก็ได้ไม่ใช่นะ มันมันดูแล้วไม่งามดูแล้วไม่เหมาะสมผ่านมาแวะให้กำลังใจเยอะๆได้นะคะยินดีต้อนรับนะคะทุกคน ดวงตาให้ยายเยา ขอบคุณค่ะ น้องเดือนเพ็ญสวัสดีแม่เหลืองนะคะ น้องเดือนเพ็ญสวัสดี จ้าขอบคุณค่ะยินดีค่ะแม่เหลืองสู้ๆค่ะอดทนค่ะต้องอดทนรอตรวจสอบอยู่จ้าอืมรอตรวจสอบ ขอโทษขออภัยนะคะ ไปบ้านใครช้าก็อย่าว่ากันเด้อช่วงนี้ยายาวธุระแน่นมากเลยโทรศัพท์เราถอยเข้าถอยออกบ่อยมันหายไปเลยมันเด้งเด้งขึ้นหน้าฟีดไปเลยอ่ะไลฟ์สดนั้นหายไปเลยอ่ะยายาวเลยไม่ค่อยกล้าถอย บางทีไอ้รอตรวจสอบเนี่ยมันก็เกี่ยวกับคลิปนะคะ หน้าตรวจไม่เป็น สวัสดีค่ะคุณอัจจิมาคุณกุ้งสุวรรณสารสวัสดีจ้าขอบคุณค่ะมาส่งกำลังใจขอบกันนะคะครอบครัวไลฟ์สดอย่าห้ามหยุดอย่างเงี้ยเออมันก็เลยได้ใจ เอ ไอ ไง เอ ไอ เขาชอบคนสม่ำเสมอ เอ ไอ เขาชอบคนขยันนะทุกคนนามสกุลเหมือนกันด้วยนะเนี่ยเราก็ลุนสารสารรอเรือเหมือนกันด้วยยินดีมากๆเลย มีอ่าอลิสาอีกคนเพื่อนบางคนอ่ะเขาจะพูดว่าคนที่ผ่านแล้วเขาจะไม่ให้หรอกเพชรสีชมพูอ่ะไม่จริงยายเยาอ่ะได้แต่ว่ายายเยามันผ่านเดียว คิดไม่เด้อพี่น้องคนสวย เสียงดีแท้ สวัสดีจ้ะแม่ป้อง แล้วแล้วคลิปหลังบ้านน่ะแม่เหลืองเป็นไงบ้างคลิปหลังบ้านแม่เหลืองได้ไปตรวจตรวจหลังบ้านอะไรเรียบร้อยหรือยังคะ ไปไปเป็นดังก้อง ได้เงินทองส่งน้องและยาย กลับบ้านเพื่อเก็บเงินได้ มันก็บอกไม่บอกยากเนาะเพราะว่าแม่เหลืองยังไม่ได้มียังไม่ได้สร้างรายได้ได้อะเนาะไม่เข้ามาก็ไม่เป็นไรแต่ว่าสิ่งที่ยายเยาไปเจอมาอีกวันนี้ยายเยาก็ไม่ค่อย happy ไปเอ่อยายไปเจออะไรอะไปบ้านบ้านคน เข้าไปที่ตัวคัดกรองอ่ะแม่เหลืองเนาะ ใจยายเยา ยายเยาไปเจอมายายเยาก็เลยไม่ค่อย happy ก็ไม่ได้ว่ากันเนาะใครอยากเข้ามาก็เข้ามานะคะไม่อยากหน้านะคะเป็นคนที่แบบสดตลอดไม่แต่งไม่อะไรเป็นคนที่ไม่ชอบแต่งหน้า วันนี้ยังเจอนะคะการสร้างรายได้ได้นะคะอืม สวัสดีจ้าเดือนเพ็ญสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่ยุพินสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ เพื่อนในกลุ่มมาเซลคนนั้นคนนี้ก็ ขำเฮฮา ดูแล้วก็ไม่น่ารักนะคะทุกคน สวัสดีค่ะคุณอัจจิมาคุณกุ้งสุวรรณสารสวัสดีจ้าขอบคุณค่ะมาส่งกำลังใจขอบเดียวยังไม่ทำยาวเลยทุกคนเออ ยายเยาต้องการคลิปให้ปังต้องการต้องการคลิปปังต้องการแบบว่า ชม มันเอาแน่เอานอนไม่ได้ค่ะระบบอืมนาทีก็จะไม่ขึ้นให้เรามากประมาณนั้นนะคะ เพื่อนใหม่เพื่อนเก่าอ่ะกอดไปเถอะเพื่อนใหม่มาคุณต้องยิ่งรีบกอดเลยนะคะเออถ้าเพื่อนเก่ามานี่ก็ดีใจเพื่อน เสียดายนะเนี่ยคิดว่าแม่เหลืองไปหาใครเรียบร้อยไปแล้วตั้งนานแล้วคุยกันมาเป็นเดือนๆแล้ว น้องเดือนเพ็ญยังไม่ผ่านนะคะน้องเดือนเพ็ญเขาจะไลฟ์เอ่อสิบเอ็ดโมงแล้วก็บ่ายโมงไอ้ทุ่มหนึ่งเนาะเดือนเพ็ญ เพียงวักประกันเพียงหมูพุทธฉันมอ โอ้ยเหนียวนาวเอ้ย ไตฟันอะไรอย่างเงี้ย ขอบคุณมากมายนะคะ เอฟ ซี น่ารักเนี่ยค่ะฝากเนื้อฝากตัวได้หมดเลย ไม่เป็นไรค่ะคุณ เพื่อนเราที่ในกลุ่มเดียวกันเนี่ยเราก็จะพยายามอย่าพยายามทำทำให้มันเสียบรรยากาศนะเนาะไลค์กดคอมเมนต์ให้แม่แม่เขาด้วยนะลูกนะเนี่ยที่เข้ามาเนี่ยแม่อัจจิมาแม่ยุพินเนี่ยนะ แม่ชุติสลาพี่ปี เดือนเพ็ญสวัสดีคุณแม่ผ่องศรีจ้า ห้าสิบห้าเขาห้าอ้าวเป็นเพื่อนกันนี่กด พอจบโฆษณาชมโฆษณาจบใช่ไหมกดสามไข่ปลานะพวกคุณ ทำไมฉันเห็นโฆษณาอย่างเงี้ยยายก็จะอยู่นานๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะขอบคุณมากๆเลยนะคะคุณกุ้ง เป็นเพื่อนกันได้เนาะ น่าจะปีเดียวกันหรือเปล่าห้าบูตั้งค่าผ่านเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ ผ่านเรียบร้อยแล้วนะยินดีด้วยนะ คุณกุ้งคุณเออยายาวก็ไปเจอมานะเออ เป็นกันซะอย่างนี้นี่เองแบบไม่ค่อยให้เกียรติเพื่อนใหม่ว่างั้นเถอะ เออยายาวก็อยู่ภาคใหญ่เหมือนกันนะยายาวก็สื่อแต่ละเว้นแบบว่าจะจะไม่หยุดไลฟ์ค่ะได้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 สามสิบนาทีขั้นต่ำอ่ะเนาะเพราะว่าเราเปิดค่ากับเพื่อนเพื่อนปีเดียวกัน คุณแม่ผ่องศรีก็ยินดีจ้ากอดกอดจ้าเนี่ยยายาวชอบกอดจ้ากอดเดียวนะเราก็ได้เงินด้วยนะทุกคนเออ เราก็ได้เงินด้วยนะคะอ่ะเนี่ยหน้าจอพอแตะหน่อยก็ค้างอุ้ยพ่อแม่เลย ไปแล้วเดือนเพ็ญก็ไม่ได้ขึ้นค่ะอ๋อ ถ้างั้นทุ่มหนึ่งเราก็ ลากลากหน่อยอะค่ะเดือนเพ็ญขึ้นทุ่มหนึ่งหนูก็ลากลากให้มันได้ชั่วโมงครึ่งสองชั่วโมง จ้าขอบคุณค่ะยินดีค่ะแม่เหลืองสู้ๆค่ะอดทนค่ะต้องอดทนรอตรวจสอบอยู่จ้าอืมรอตรวจสอบที่รถอะค่ะ เพราะว่าถ้าเราเคยขึ้นสองชั่วโมงมันก็ต้องขึ้นสองชั่วโมง อืมถ้ามันถ้าขึ้นไม่ครบวันหนึ่งอะ ไปด้วยกันค่ะทุกคนไปคนเดียวไม่รอดนะคะอ่าเรามีเพื่อนในกลุ่มเราแค่นี้เราต้องมีให้มากขึ้นเพิ่มค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณ user ทุกๆคนไม่ได้เอ่ยนามนะคะ ขอบคุณมากมายเลยจ้า คุณอัดจินการสร้างรายได้ได้นะคะอืม สวัสดีจ้าเดือนเพ็ญสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่ยุพินสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ เราก็อยากจะลองใจคนเหมือนกันน่ะเออว่าจะอะไรยังไงไงก็เลย ก็เลยอยู่สักพักหนึ่งก็ไม่เป็นไรก็เลยจิ้มเข้าไป จิ้มเข้าไปทีแล้วก็ปัดหน้าฟีดขึ้นไปอีกนิดนึงโฆษณานี้มีประโยชน์ใช่หรือไม่ใช่กดว่าใช่ ไลค์กดคอมเมนต์ให้แม่แม่เขาด้วยนะลูกนะเนี่ยที่เข้ามาเนี่ยแม่อัจจิมาแม่ยุพินเนี่ยนะ แม่ชุติสลาพี่ปี มาแล้วมาแล้ว คุณพี่ยุพินนี่ก็ผ่านแล้วเนาะ เขาแซวคนนั้นแซวคนนี้ก็ก็เป็นสิทธิ์ของเขาคุณก็ไม่น่าจะแบบว่า ออกตัวคำพูดอะไรอย่างเงี้ยคนเออ ขอบคุณค่ะแม่ผ่องศรีขอบคุณนะคะเดินทางปลอดภัยค่ะไปเลยจ้าขอบคุณค่ะผ่านแล้วจ้าตั้งค่าเรียบร้อย แม่นปะเนาะ ยายเยาวันนี้หิวนาวทำบัวลอยว้าว ว่าเป็นแต่แซ่บแต่ลูกไปบางทีก็ดูไม่งาม บางครั้งเราไลฟ์สดอ่ะเพื่อนใหม่มาก็ต้องให้เกียรติเพื่อนใหม่เนาะใครจะไปคุยไปแซวอะไรยังไงก็มันเป็นเรื่องของอีกคนนึงก็เหมือนกันเละ เดี๋ยวยายเยาก็จะลงเหมือนกันค่ะได้สามสิบนาทีหรือยังใกล้แล้วค่ะยี่สิบสี่นาทีแล้ว ไล่พ่อเป็นพิธีค่ะแต่ละมือยายจ่อยร้านดกนะคะ ไปไปกดติดตามเขาแล้วก็ไป นั่นแหละ ไปลงบ้านเลขที่ไว้นะคะคิดฮอดเด้อคิดฮอดเด้อ เร็วๆนี่แหละไปปลายเดือนจะเข้ากทมแล้วจ้า คิดฮอดลูกคิดฮอดสามี ตั้งนานเนาะเมื่อเช้าอ่ะ เห็นแล้วอบอุ่นดีค่ะบะแต่เจ๊เยาชอบแบบว่าไป